นะครับ เรามี เหลือในตู้เย็นนะครับนี่คือหมูยอกับแหนมนะครับแล้วก็ เครื่องเคียงเรามีแล้วนะครับนี่หอม พริก มะเขือเทศผักชียาว ต้นหอมผักชี นะครับเราก็เสริมด้วย กุ้งด้วยหมึกนะฮะแล้วก็วุ้นเส้นเป็นไงครับ โอเคไหมครับนี่วุ้นเส้นเราครับวุ้นเส้นสุกแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวุ้นเส้นใส่ เอาเส้นไปใส่ ที่ ชามนะครับ ครับถ้าวุ้นเส้นยังสีขาวอยู่ก็ยัง ไม่สุกนะฮะต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นสีขุ่น นะฮะขุ่นอย่างนี้นะครับขุ่นอย่างนี้ นะครับขุ่นเหมือนแป้งสุกประมาณนี้ครับแล้วเราก็จะ ตามด้วย อะไรดีฮะ นี่ครับ เราลวกเลย ใช้ไฟแรงนะลวก ไปนะครับ ก็เป็นลวก หมูยอกับ แหนมนะครับซึ่งมีเหลืออยู่ที่ ในตู้เย็นนะครับ เติมน้ำสักหน่อยครับ อย่าลืมว่าอย่าไปเติมน้ำเยอะครับเราจะเอาน้ำเนี่ยฮะ คลุกคลิกนะครับเป็นน้ำยำนะครับ เราก็ต้องทำข้าวสุกก่อนนะครับข้าวสุกก่อน โอเคนะครับ เขาก็จะเริ่ม สุกแล้วนะฮะ ก็เป็นหมูยอนะหนึ่งแท่งนะแหนมหนึ่งอันนะครับก็ ใช้ไฟแรงนะ ไฟเบาหน่อยนะครับ สุกแล้วนี่สุกแล้วนะครับ เราก็จะไป พักที่เดียวกันเลยนะครับ พักที่เดียวอย่างนี้เลย นี่ พักเดียว เก็บน้ำไว้นะครับเดี๋ยวเราว่าจะไปลวก หมึก แล้วก็กุ้งต่อนะครับนี่ครับก็ แหนมนะครับแล้วก็ หมูยอนะครับแล้วก็มาไว้รวมกันเลยนะครับ รวมกันประมาณนี้ก่อนนะฮะ ให้คลุกเคล้าไป ประมาณนี้นะครับ จากนั้นปุ๊บนี่ครับเรากลับมาที่ แล้วต่อ เราก็ อุ้ย โทษที มือโดน โอเค มีพานเทคนิคไปนิดนึงนะ นี่นะครับ เราก็เอา หมึกโทษทีครับกุ้งครับกุ้ง ไปเลยนะครับกุ้งไป กุ้งไปแล้วก็ กุ้งสุกนะครับ กุ้งสุก น้ำกุ้งก็จะ ตัวน้ำลวกก็จะหวานนะเราจะใช้น้ำกุ้งนะฮะเป็นน้ำสต๊อกนะ ในการทำยำนะครับ แล้วก็โอเคนะให้ กุ้งสุกนะครับ โทษทีนะครับเนี่ย ส่วนน้ำปลาหมึกเราก็ไม่ใช้นะครับ เราลวกอย่างเดียวน้ำปลาหมึกเราลวกปลาหมึกเราก็ทิ้งไป แต่เราจะลืมนะเราที่เราลวก แหนมหมูยอนะครับแล้วก็ กุ้งนะครับ นะฮะ พอเขาสุกแล้วนะครับสุกแล้ว นะ ทีนี้เราซื้อกุ้งกับหมึกมาเนี่ย100 บาทนะฮะ ตกตัวละประมาณ10 บาทตัวใหญ่นะครับ ตลาดเช้าเมืองตากครับ ซื้อมาครับเพราะว่าเรามี แหนมกับ หมูยอในตู้เย็นนะฮะเราก็ต้องรีบเคลียร์ครับโอเคนะโอเคครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ สุกแล้วสุกแล้ว นะครับ เราจะไปแรงนะเริ่มสุกแล้ว นี่นะครับสุกแล้วนะครับ พอเขาสุกนะครับพอสุกปุ๊บเนี่ยนะฮะ สุกปุ๊บนะฮะเราก็จะเอา เจียวสุกเนี่ย ลงเลยครับปุ๊บ ใช่ไหมนะ ต่อไปเราจะ ลวกหมึกนะลวกหมึกก็ต้องเติมน้ำใหม่นะครับ นี่เราก็คลุกเคล้า ชุดยำแล้วนะครับต่อไปครับหมึกครับสุดท้ายฮะ ลวกน้ำเดือดไป นะครับลวกน้ำเดือดไป ลวกน้ำเดือดเนี่ยก็ ไม่สนใจตัวของหมึกแล้วครับเราก็ นี่นะครับ ลวกให้เขาสุกไป เราก็ไม่เอาน้ำหมึกนะเราจะเอาแต่ตัวหมึกนะครับ เป็นไงบ้าง ลวกหมึกนะเราจะลวกหมึกนี่ลวกหมึกไป กระเด็นกระเด็นนะกระเด็นกระเด็น กระเด็นเราลวกหมึกนะโอเคนะครับหมึกสุกแล้ว โอเคครับเราก็จะมา ใส่ ปิดแก๊สแล้วครับแล้วก็จะมา เอาหมึกเนี่ย มาใส่ นี่ครับมาใส่นี่ ครับ โอเคครับก็โอเคยำวุ้นเส้นหมึก กุ้งนะครับแล้วก็แหนมหมูยอนะครับ เราก็มีช้อนคู่นะครับ เพื่อจะได้คลุกเคล้านะฮะ ทีนี้เราได้มาแล้วนะครับเราก็ต้องใส่เครื่อง ปรุงนะก่อนจะชิมนะหอมพอไปนะ ตามใจชอบนะฮะ มะเขือส้มเท่าที่มีนะครับแล้วก็ ชอบไปเผ็ดกับ พริกเข้าไปนะฮะ ก็มะนาวนะครับ น้ำปลาก่อนนะฮะน้ำปลาก่อนแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับมะนาวก็จะเป็น เราทำอย่างนี้ครับมะนาวเนี่ยผมทำอย่างนี้นะมะนาวเนี่ยปุ๊บนี่ครับมะนาวเนี่ย มะนาวของจริงนะครับมะนาวสุดนี่ครับ ราดเข้าไป มะนาวไงครับมะนาวผมทำนี้ครับ มะนาวผมจะนี่ครับตู้เย็นผมจะทำนี้ ผมจะ บีบมะนาวสดแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะ แช่แข็งไว้ถ้าอยากจะใช้เราก็หยิบออกมาครับอย่างนี้ฮะเป็นต้นนะ เราก็หยิบออกมาจากช่องฟรีซนะ แล้วเราก็มาใช้ นะครับแช่น้ำเราก็มาใช้ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่มะนาวสดนะครับ แล้วก็ลืมนะครับ ตัดด้วยน้ำตาล เนี่ยครับ แล้วไงต่อครับ พร้อมแล้วครับนี่เลยครับผัก นี่เป็นไงครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าครับ ครับ เราพอคลุกเคล้าแล้วนะครับก็โอเคนะครับนัวๆดีนะครับ นัวๆดีแต่เราจะรู้สึกว่ามันแห้งไปนิดนึงนะฮะ เห็นไหมจับแล้วมันจะแห้ง แห้งนะครับแห้งเดี๋ยวลองขออนุญาตลองชิมกันนะแห้งครับแห้งแห้ง ให้จริงครับ น้ำสต๊อกที่เราลวกไว้นะครับ ที่เราลวก หมูยอ แหนมนะครับ แล้วก็กุ้งครับนี่เลยครับเติมเข้าไป จบครับจบเลย จบเลยครับอันนี้คลุกเคล้า พร้อมเสิร์ฟ นะครับอย่าลืมครับนี่คือ สูตรเด็ดเลยนะครับน้ำสต๊อกนะอย่าลืมเก็บไว้ด้วย แล้วก็มันจะนัวๆนะครับ มันจะนัวๆแล้วก็ ไม่แห้งนะครับไม่แห้ง เห็นไหมฮะ ไม่แห้งดูครับดูครับดูครับ ปั๊บ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเต็มเต็มคำนะ เนี่ยเต็มคำแล้วหมึกครับหมึกเต็มคำ กุ้งเต็มคำเห็นไหมเนี่ย ถูกนะฮะเต็มเต็มคำ ขออนุญาตนะครับ นัวเลยครับ นัวเลย ยอดครับ